ครั้งแรกเลยนะฮะที่เจอเห็ดผึ้งดอกใหญ่ขนาดนี้นะครับ โอ้โห นี่นะครับ เบ้อเร่อเลยนะฮะ อือหือ มันมันครับ เนี่ยผมก็ เพิ่งเห็นดอกใหญ่อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เนี่ยสองสามดอก ดอกใหญ่มากนะฮะโอ้โห เบ้อเร่อเลยนะครับ เนี่ยใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกนะครับดูเท่าๆฝ่ามือเลยนะครับ นี่ก็อยู่ในป่านะครับ มาหาเห็ดเหมือนเดิมนะครับ ดอกเบ้อเร่อเลยฮะ นี่นะฮะอือหือดอกใหญ่มาก บานแล้วด้วย อ่า นี่นะครับ โอ้ย โอ้ย ดอกมัน เริ่มแก่แล้วนะนี่นะครับ อือหือดอกเบ้อเร่อเลยครับ สองดอกแล้ว อีกดอกหนึ่งฮะ อืม ครับเริ่มแก่แล้วเหมือนกัน ภาษาไทยไม่รู้ว่าเขาเรียกเห็ดอะไรนะ แต่แถวอีสานเขาเรียก เห็ดข้าวไข่เห็ดข้าวไข่นะฮะ อ่ามีตัวอะไรอยู่ด้วย บานเบ้อเร่อเลย อีกสองดอกนะฮะ ใบไม้ปกอยู่นะ โอ้บานดอกเบ้อเร่อเลยนะ เดี๋ยวให้ดู อืม นี่ครับสองดอกเลย โอ้ย โอ้ยสามดอกเลยนะครับ นี่ครับสามดอกแต่ดอกแก่แล้วนะฮะ ตอนนี้เขาบอกว่าเห็ดป่าเยอะนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเห็ด เห็ดผึ้งเห็ดอะไรพวกนี้นะฮะ นี่เลย นี่ให้ดูดอกงามๆ อืม นี่ครับ สามดอก ติดกันเลยนะ นี่นะครับ ขาใหญ่ๆนะครับ อันนี้เห็ดอะไรดูก่อน อ่า อ่าดอกงามๆเลยครับ เห็ดผึ้ง อันนี้ดอกหนึ่ง ดอกเล็ก นะ ดอกงามๆเลยนะฮะ โอ้โห อืม ดอกสวยๆนี่นะ อ๋อ สองดอกติดกันกับดอกเล็กเนี่ย นี่นะครับ นี่เลยสองดอกใหญ่กับดอกเล็ก เจออีกแล้วครับ ตัวเดียวกันเลย นี่นะ ดอกงามๆเลย นี่ครับอยู่ติดกันเลย อู้ อันนี้จะเป็นดอกเล็ก อันนี้จะเป็นดอกใหญ่นะฮะ ใกล้ๆกันเอาดอกเล็กก่อนนะฮะ อืม ป่านี้นะครับ เห็ดพวกเห็ดผึ้งจะเยอะนะฮะ เห็ดผึ้งก็มีหลายชนิดนะครับ มีหลายชื่อหลาย ชนิดบาง ผึ้งบางตัวผมก็ไม่รู้นะครับ ต้องไปถามที่บ้านนะครับ อุ้ย ไหนล่ะ นี่นะครับ อืม โอ้อันนี้ดอกใหญ่เลยนะครับ อดอกเบ้อเร่อเลย นะครับ อืม ถัดมาก็เป็นอีกดอกหนึ่งแล้วดอกเล็ก กำลัง ยังไม่บานนะครับ ดอกตุมๆเลย นี่ครับ อันนี้ก็ใช่ครับ แต่ว่าเป็นดอกเล็กตุมๆอยู่นะ โอ้เจออีกแล้วครับ ดอกเบ้อเร่อเลย อือนี่นะโอ้โห เจอแล้วครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้าดอกนะครับ ปลวกเยอะมากเลย เอาดอกนี้ก่อนนะครับ นี่นะฮะ โอ้ตรงนี้หลายดอกเลยนะครับ โอ้นู่นดอกนึงครับ เจออีกแล้วครับท่าน นี่นะ หมาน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  อืมปลวกกินหมดแล้วมั้งนี่ นี่โอ้ย อืม อืมให้ดูครับ อันนี้จะเป็น เห็ดผึ้งนะครับ นี่นะครับ ให้ดู เข้ามาครึ่งทางแล้วนะครับ เจอสองดอกครับ ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะ มาดู เดี๋ยวขึ้นมาดูกัน อุ้ยใบไม้ปิด โอ้ย เอ้ย อุ้ย เออไม่รู้จักชื่อ เห็ดอะไรครับทุกคน กินได้ไหม ใครรู้จักคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ อ่ะเก็บไปก่อนให้ที่บ้านดูด้วยนะครับ ผมก็ไม่สันทัดเรื่องเห็ดเท่าไหร่นะครับเห็ดป่านะฮะ แต่ชอบเก็บนะฮะ เป็นคนชอบเก็บแต่ไม่ กินก็ไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ว่า มาดูนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก อืม อ๋อดอกงามมากเลยนะครับสวยมาก นี่นะครับ อ่านี่ดอกหนึ่งนะ นี่อีกดอกหนึ่งแต่ ยังไม่บานมากนะครับ สามดอก นะฮะ ป่านี้นะครับเห็ดผึ้งเยอะนะครับ ในป่านี้นะ ก็เลยอยากลองมาดูนะครับก็ได้หลายดอกเหมือนกันนะครับเป็นป่าค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะฮะ อ่าเจอ อีกดอกหนึ่งครับ ไอ้นี่เห็ดอะไรเอ่ย อืมนี่นะครับ เห็ดอะไรเอ่ย อ่า นะครับ อันนี้กินได้อยู่นะฮะ ไหนดูสิ อันนี้ไม่รู้จักชื่อนะครับใครรู้บอกคอมเมนต์บอกได้นะฮะ นอนรออยู่นะฮะ นี่นะครับ นอนราบดินไปเลย นี่นะครับ โอ้ ดอกสองดอกเหมือนกัน นี่นะ อืม พร้อมลง แกงนะครับ แกงเห็ดนะครับ นี่นะครับ โอ้น่าอร่อยมาก